สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผมอ่าวันนี้เรามาไร้สาระกันเรื่องอะไรดี บอกไว้ก่อนนะครับ รายการไร้สาระเป็นรายการ performance clip เอาไว้นำเสนอสินค้านะครับ ถ้าลูกค้าสนใจราคาอยู่ด้านล่าง ซื้อเข้ามาทาง YouTube นะครับ หรือติดต่อผมโดยตรง โดยดูจากคลิปนี้มาสินค้าที่ได้จะเป็นราคาต่ำที่สุดแล้วที่ผมจะสามารถขายได้นะครับ เพราะว่าขายของออนไลน์ต้นทุนมันจะต่ำกว่าขายของหน้าร้านครับ สนใจก็ลองดูฮะเผื่อจะเป็นประโยชน์แต่สินค้าวันนี้รับรองเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้หญิงแน่ๆครับ ลองดูฮะบ้านเราอาจจะยังไม่ชินนะครับ อาจจะยังไม่ชิน อาจจะยังเขินอายรู้สึกว่าเฮ้ยน่าอายจังเลยอายทำไมอะอุปกรณ์ป้องกันตัวมีไว้เนี่ยต้องซ้อมด้วยนะครับ แต่ต้องหาที่ซ้อมนิดนึงอ่าวันนี้ผมมาคุยกับไฟ ไม่ใช่ไฟฉายติดปากเนี่ย Fenix ครับ FENIX เอ็น ดับเบิลยู ยี่สิบ อ่า FENIX เอ็น ดับเบิลยู ยี่สิบ มันเป็นนกหวีดสองหลอดครับ เป็นนกหวีดป้องกันตัวอ่าแบรนด์ยี่ห้อของ Fenix เลยนะครับ เป็นสินค้าที่ดีฮะดีมากด้วย เพราะว่าเสียงมันดัง แล้วมันเป็นนกหวีดแบบ มันไม่มีลูกลมอยู่ข้างในอ่ะ มันสามารถเป่าแล้วเสียงโคตรดังเลย เดี๋ยวผมดูสเปคให้ก่อนนะครับ สเปคของมันรายการผมนะ ถ้าคนไม่เคยมาดูจะเป็นการเล่าสเปคอ่านสเปคครับ ความดัง High Output หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล คืออะไรวะ เดซิเบล เดซิเบลคือหน่วยวัดของเสียงครับ เอาไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเติมฮะ แล้วก็สามารถ Saving Strength สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เขาเรียกอะไรเนี่ย Saving Strength Saving Strength ความแข็งแรง มีขนาดเล็กลง มันมีความแข็งแรงเพราะว่า body มันทำด้วย stainless steel ครับอ่าโอเคไหม ไปต่อครับ Whistle High Output อ่ะ โอเค เดี๋ยวตามกันไปเรื่อยๆ นี่ เขาเรียกชื่อเต็มเลยว่ามันเป็น High Output Emergency Whistle หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เป็น เป็นนกหวีดที่เขาเรียกอะไร เป็นนกหวีดที่เสียงดังมากครับ เอาไว้ในการป้องกันตัวเลย เป็นหลักเลย นี่เปิดมามันก็จะมี manual นะครับ manual อยู่ข้างใน เดี๋ยวผมจะลองอ่าน manual ให้เพื่อนๆดู นะครับ emergency whistle เอาไว้ในเพื่อเหตุฉุกเฉินนะครับ เช่น เมื่อคุณได้รับบาดเจ็บเช่น สมมุติว่าไปประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ย ขาหักอย่างเงี้ยแล้วแถวนั้นไม่มีใครเราเป่านกหวีดช่วยคนครับ disaster หรือเกิดเหตุอะไรกับคนนะครับ หรือเกิดปัญหาทางภัยธรรมชาติ เขาออกแบบมาให้สามารถเป่าได้ง่ายครับ แล้วก็ใช้แรงน้อยฮะ ในการที่จะในใช้ใช้แรงน้อยในการที่จะเป่าไว้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล peak peak output เนี่ยนะครับ เขาออกแบบมาอย่างดีเลย วิธีใช้คือเวลาเป่าเราต้องเม้มปากนิดนึง อย่าให้มันมีช่องลมระหว่างปากกับไฟปากกับนกหวีดแล้วมันจะเป่าแล้วดังมากนะเดี๋ยวผมมีมีคลิปให้ดูนะครับ Technical Parameter หนึ่งร้อยยี่สิบ Decibel Sound Intensity นะครับ เดซิเบลมันเป็นหน่วยหน่วยวัดหน่วยวัดของของเสียงเนาะนะครับ เดี๋ยวเราเราลองมาดูเดซิเบลหน่อยไหมก่อนที่จะไปอื่นๆอีก เดซิเบลมันเป็นหน่วยวัดของเสียงนะครับ อังกฤษเดซิเบล dB D ตัวหน้าตัวเล็ก B ตัวหลังตัวใหญ่ เป็นหน่วยวัดเทียบอัตราส่วนระหว่างปริมาณเสียง สอง ปริมาณ ใช้วัดความดังของเสียงคิดค้นโดยอเล็กซานเดอร์แกรมเบล นิยมใช้มากในทางอะคูสติก ฟิสิกส์ และอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดซิเบลเป็นหน่วยวัดที่ไม่มีค่าเหมือนเปอร์เซ็นต์นะเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือก็คือเราเทียบได้ สิบเปอร์เซ็นต์กับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนหนึ่งจะเยอะกว่าใช่ไหมเดซิเบลก็เหมือนกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดซิเบลก็จะดังกว่า ห้าสิบ เดซิเบลนะครับ เป็นหน่วยที่สามารถแสดงค่าสูงและค่าต่ำเทียบกันได้ จากการคำนวณจากลอการิทึมและระดับเสียงเดซิเบล ชั้นอันตรายที่สุดของหูคนก็คือ แปดสิบห้า เดซิเบลขึ้นไป หลังจากฟังหลายๆชั่วโมงนะครับ โอเค มาเรามาดูสมการกันหน่อยแล้วกันไหนๆมาละลอการิทึมมาละนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณเห็น log นะครับ log มันเป็นแคลคูลัสที่ใช้ในแลบครับ ถ้าคุณเห็นสมการที่มีค่า log นะ มันสมการที่ใช้ตัวเลขเยอะๆ สิบยกกำลังอะไรพวกเนี้ย เขาจะใช้ในแลบทางฟิสิกส์เคมีทั่วๆไปนะครับ Sound Intensity Level S I L สิบ log I ส่วน ไอ โอ นะครับ ฟังไปเรื่อยๆฮะ ฟังไปเรื่อย <laughs> ผมพูดไปเรื่อยฮะ โอเค หน่วยความวัดความเข้มเสียงก็คือวัตต์ต่อตารางเมตร เทียบกับความเข้มเสียงมนุษย์ที่เริ่มได้ยินคือ สิบ ยกกำลังลบสิบสอง วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับแต่เขาลืมบอกนี่ไง ความเข้มของเสียงนั้นถ้ามาพูดกันมันคงเข้าใจยาก เพราะความเข้มที่น้อยที่สุดที่มนุษย์เคยได้ยินคือ สิบ ยกกำลังลบสิบสองนะ มันคือถ้าตัวเลขมันเล็กๆ แล้วมันใช้เยอะๆ เขาจะ take log กันครับ มันเป็นสมการ exponential นะครับ ไม่ใช่สมการแบบ linear ที่คิดได้แบบง่ายๆนะฮะ โอเค ไหนๆมาแล้วเนาะไปต่อ <laughs> อย่ามาสอนแคลคูลัสละ ความเข้มเสียงที่ว่าเนี่ยก็คือที่ที่ว่ามากๆก็คือ สิบ วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ เพื่อให้เข้าใจเขาจึงคิดค้นเป็นหน่วยเดซิเบลขึ้นมาคือเฮ้ยตัวเลขมันแบบมันเป็นสมการตัวเลขเยอะงั้นคิดแปลงเป็นหน่วยนี้กันค่านี้มีค่าเท่ากับหน่วยนี้เพื่อให้มาอธิบายได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือทำให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้น ก็กว่าจะมาเป็นเดซิเบลครับ มันก็คือสูตรอย่างเงี้ยที่คิดค้นกันมาในแลบโอเคไหม มันเป็นสมการล็อกนะฮะล็อกการิทึมเราก็มาลงที่ล็อกการิทึมหน่อยนะครับ มันมีล็อกฐานสิบฐานสองฐานเยอะแยะฐานสองฐานสามแล้วแต่แล้วแต่มนุษย์จะตั้งมาเพื่อให้มันตรงกับสมการตรงนั้น ผมสรุปให้เลยแล้วกันเนาะเช่นง่ายๆครับสิบยกกำลังสามเท่ากับ หนึ่งพัน มีค่าเท่ากับล็อกสิบล็อกฐานสิบของ หนึ่งพัน จะเท่ากับสามงงไหมฮะ <laughs> ไม่งงฮะไปไล่ดูมันเป็นการแทนค่าลักษณะคล้ายๆการแทนค่าเพื่อให้คำนวณได้ง่ายขึ้นสองยกกำลังห้าเท่ากับสามสิบสองดังนั้นล็อกฐานสอง ของสามสิบสองจะเท่ากับห้าครับโอเคจบเนาะล็อกการิทึมไปแบบสวยๆ ข้ามกลับมาที่สเปคครับผมผมเจออะไรผมแวะไปเรื่อยอะเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะฟังก็สนุกดีเหมือนกันเอาความรู้ที่เราเคยเรียนมาอธิบายสินค้าที่เราขายนะฮะ Voice Frequency Range ประมาณช่วง สามถึงสี่ กิโลเฮิรตซ์ Most sensitive frequency คือมนุษย์หูมันได้ยินช่วงนี้แหละ สามถึงสี่ กิโลเฮิรตซ์ สามคืออะไร ทุ้มไง เสียงต่ำ เลขต่ำ กิโลคือยกกำลังยกกำลังสิบ เฮ้ย เป็นสิบ หนึ่งพันน่ะ กิโล สิบ ยกกำลังสาม โอเคไหมถึงสี่กิโลเฮิรตซ์คือเสียงแหลม ช่วงนี้มนุษย์จะได้ยิน แล้วช่วงที่ต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ เรารู้ได้ไง เราใช้อะไรได้บ้าง ถ้าเราต้องการ ต้องการแค่การวัด ใช้สัตว์ไง ใช้หมาไงหูมันดีนะเว้ย มันจะรับ มันจะรับคลื่นที่มันต่ำกว่านี้แล้วก็สูงกว่านี้ได้ครับ โอเคไหม พวกสัตว์นี่แหละที่เราเลี้ยงเอาไว้เนี่ย อะไรวิ่งมามันได้ยินก่อนเราอ่ะ คือหูมันดีอ่ะ มันได้รับ มันสามารถตรวจจับความเข้มได้มากกว่าหูมันใหญ่กว่าเราอ่ะ เออ เพียงแต่มันคุยกับเราไม่ได้มันก็เห่าไง โอเคไหมครับ Food Grade Stainless Steel Compliant with เอฟ ดี เอ อาร์ โอ เอช เอส มันเป็นมาตรฐานของเขานะครับ เดี๋ยววันหลังเรามาว่ากัน วันนี้เราว่าเดซิเบลไว้แล้ว Lanyard Icon นะครับ ก็จะเป็นเชือกอย่างหนึ่งแล้วกัน ตัดยากมากนะ ถ้าอยากตัดต้องมีกรรไกรด้วยครับ Operating Temperature คือ ศูนย์ถึงสี่สิบห้า องศานะครับ ต่ำกว่าศูนย์ก็เป่าไม่ได้ถูกไหมเออเขามีเขามี Operate ด้วยนะ สี่สิบห้า ห้า ห้าสิบอ่ะ มันร้อนจับยากนะครับ ไซส์ก็ สี่สิบห้าคูณสิบห้าจุดสี่คูณเจ็ดจุดเก้ามิลลิเมตรน้ำหนัก ยี่สิบ กรัมครับผมรวม lanyard เขาก็ชั่งมามันเป็นสเปคนะตัวนิดเดียวครับ ตัวแค่นี้เอง โอเคไหม ทีนี้ผมมาคุยต่อก่อนที่จะไปวิดีโอคลิป ตัวนี้มันก็ทำความสะอาดได้ง่ายครับ วิธีทำความสะอาดคือเอาแอลกอฮอล์มา แอลกอฮอล์ล้างแผล เออหรือแอลกอฮอล์อะไรก็ได้อะไรที่เราหาได้ก็ได้สี่สิบดีกรีก็ได้ เอามาใส่ถ้วยไปครับเทแล้วก็เทเอานี่ลงไปแช่เลยฮะ เพราะแอลกอฮอล์มันก็จะไปฆ่าพวกเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียอะไรพวกนี้ได้ครับ พี่ไม่มีแอลกอฮอล์ผมหาไม่ได้ผมผมผมไม่อยากลงน้ำเปล่าก็ได้นิดน้ำเปล่าจากการประปาในนั้นมีคลอรีนอยู่ เออคลอรีนจำนวนหนึ่งเลยนะใช้ฆ่าเชื้อได้เอาลงไปเลย อืมโอเคไหม แช่ได้ครับไม่มีปัญหาเอาขึ้นมาก็เป่าๆล้างๆนะครับให้มันแห้ง แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามีปืนลมมาเป่าเข้าไปเลยฮะเพื่อให้มันแห้งข้างในมันจะได้ไม่เกิดเป็นเชื้อรานะครับแล้วก็เอาไปใช้งานปกติครับเอาไปตากแดดบ่อยๆฮะมันก็จะไม่อับไม่มีเชื้อราแต่อย่าเอาไปเก็บเอาไปซุกเอาไปซ่อนในที่ชื้นๆข้างในอ่ะมันจะอาจจะเกิดเชื้อราได้เพราะว่าเราเข้าไปดูแลมันไม่ได้ครับก็ใช้วิธีอย่างผมเนี่ยใช้แอลกอฮอล์ แช่มันไว้ นะครับ มันพกพาง่ายดี อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดู วิดีโอคลิปนะครับผมจะลองเป่าดูฮะแต่เป่าเป่าไม่เยอะนะฮะเขาด่า <laughs> ลองเป่าดูฮะ ฟังเสียงดูกันเองแล้วกัน นี่มันดังๆได้อีกเดี๋ยวเขาด่า ลองให้ดูสนุกสนุกนะครับเพราะว่ามันอยู่กลางห้างกลับบ้านมาก็มืดแล้วก็ไม่รู้จะถ่ายไงก็ไปถ่ายที่ร้านเลยแล้วกัน แต่รอจังหวะคนที่ไม่อยู่หน่อยเดี๋ยวเขามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะเรามาดูประโยชน์ของมันก่อนประโยชน์ของมันก็คือ นกหวีดเนี่ยโอเคเอาเอาเอาภาคกีฬาก่อน เอาไปใช้ในงานกีฬาก็ได้นะครับก็คือให้สัญญาณไม่ว่าจะเปิดจะวิ่งจะอะไรก็ตามแต่เขาออกแบบมาเพื่อการป้องกันตัวการป้องกันตัวก็คือ สมมุติว่ามีคนมีโจรจะมาทำร้ายเราเราก็เป่าครับเพื่อให้คนนะสนใจหันมาที่เรา เราต้องการให้เสียงนั้นนะคนมันหันมาที่เราและหรือนะครับให้ต้องการให้ไอคนที่จะกระทำกระทำร้ายเราเนี่ยได้ยินเสียงมันจะรู้สึกเครียดครับเหมือนเราได้ยินเสียงแบบตำรวจเป่า เราแบบโอ๊ยรำคาญว่ะเดินไปที่อื่นดีกว่ามันอาจจะเปลี่ยนความคิดได้ครับเป่าให้ดังเลยฮะเป่าบ่อยๆฮะ แต่สถานการณ์ฉุกเฉินมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันจะเกิดขึ้นเร็วมากครับทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมาก คุณลองดูเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดกับชีวิตคุณนะไม่ว่าจะรถชนอุบัติเหตุมันเร็วจริงๆฮะต้องเตรียมตัวไว้ครับยกตัวอย่างเช่น ผมขับรถไปฮะเลี้ยวเข้าตลาดอยู่ๆเป็นเป็นตลาดที่เราเข้าบ่อยมาก มาด้วยความช้าอยู่มีมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งวิ่งมาบูมชนตูม สิ่งที่ผมเตรียมก็คือคิดในหัวเลยครับมองก่อน เฮ้ยรอดไหม โอเคลุกเดินได้รอดครับผมก็นึกถึงประกันฮะพอรถชนปั๊บแล้วเอกสารประกันก็จะอยู่ในรถครับจะใส่กล่องเอาไว้และโทรศัพท์ก็ต้องมีแบตเตอรี่ครับแล้วก็มีเงินพร้อมเติมฮะ โอเคไหมครับ นี่คือการเตรียมตัวครับ เพราะผมโดนรถชนมา ในชีวิตก็ประมาณสี่ประมาณห้าครั้งนะครับ ก็เลยรู้ว่าโอเค เราต้องเตรียมตัวแล้วว่าเราต้องเตรียมยังไง เจอลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ เราต้องทำยังไง นกหวีดก็เหมือนกัน ซื้อไปฝากเพื่อนฝากแฟนนะครับ เป็นของขวัญที่ดีก็บอกเธอ เธอลองเป่าดูก่อนนะ เธอไม่ต้องอาย ทำบ่อยๆ แรกๆมันยังไม่คุ้นครับ ทำบ่อยๆจะเริ่มชิน และจะเริ่มไวขึ้นครับ นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการจะให้มันเป็นอย่างนี้ โอเค วันนี้ก็สมควรแก่เวลา เรารู้กันเรื่องเดซิเบลและล็อกกันไปนะครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ